เราจะเรียนรู้เรื่อง layer กันนะครับ ถ้าเปิดไฟล์ขึ้นครั้งแรกไปที่ไฟล์ New โอเค อย่างนี้ จะเกิด layer ใหม่ขึ้นโดยอัตโนมัติหนึ่ง layer ก็คือ layer background นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมนำรูปเข้ามาหนึ่งรูป ดึงเข้ามา แบบนี้ก็จะมี layer ที่สองเกิดขึ้นนะครับ คือ layer layer ที่อยู่บน layer ที่อยู่บนก็หมายความว่า layer ที่เรามองเห็นก่อน layer ที่อยู่ล่างก็คือ layer แล้วที่เราจะเห็นได้ที่หลัง ถ้าหากว่า layer ที่อยู่บนมีการทะลุปลุโปร่ง ตรงไหน หรือว่าขาดแหว่งตรงไหนก็จะมองทะลุไปเห็น layer ที่อยู่ล่าง เดี๋ยวผมจะลองเอารูปเข้ามาอีกหนึ่งรูปนะครับ เป็นรูปนี้ เอาสีเหมือนกันเลย สมมุติว่าอย่างนี้นะครับ layer ที่อยู่บนเนี่ยมันเต็มพื้นที่ใช่ไหมฮะ ถ้าเราดึงมันออกขยับออก เราก็จะมองเห็น layer ที่อยู่ล่างรองลงไปก็คือ layer ม้านั่นเอง ถ้าเราขยับ layer ที่อยู่อันดับที่สองรองลงไป ก็จะเห็น layer ที่อยู่ล่างสุด ก็คือ layer background ตัวนี้นั่นเอง นี่ layer ที่อยู่ล่างก็คือ background layer รองลงก็คือ layer ที่สอง ก็คือ layer ม้าตัวนี้ใช่ไหมฮะ layer บนสุดก็คือ layer ที่เรามองเห็นก่อนก็คือ layer หมาตรงนี้นะ สมมติว่าผม delete ที่ใดที่หนึ่งไปสร้าง selection ตรงหัวหมานี่แล้วก็กดเลือก layer ให้ถูกต้องก่อน layer บนสุดอย่างนี้แล้วกด delete เห็นไหมครับว่าพอเราลบตรงส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปเนี่ย มันโปร่งแสงใช่ไหมเนี่ยทำให้เรามองเห็น layer ที่อยู่ล่าง ทีนี้ก็ทราบแล้วว่า layer อยู่บนอยู่ล่างคืออะไร นะครับ แล้วการสลับพื้นที่นะครับว่าถ้าเราจะสามารถเรียงลำดับใหม่ได้ ถ้าผมดึง layer อันที่อยู่กลางเนี่ยขึ้นบนสุดปุ๊บ นั่นก็หมายความว่าเราจะมองเห็น layer ตัวนี้ก่อน มันก็คือ layer ที่อยู่บนนั่นเองครับ layer ที่อยู่บน การสร้าง layer สามารถ สร้างได้โดยการ คลิกที่ New Create a new layer คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ layer ใหม่ขึ้นมา layer ใหม่ในที่นี้เป็น layer เปล่าๆ โปร่งแสงไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราปิดตา layer ล่างทั้งหมด มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆ อันนี้หมายความว่าโปร่งแสงไม่มีภาพไม่มีพิกเซลอะไรเลยนะครับ ถ้าผมเทสีลงไป เลือกเป็นสีแดง เทสีลงไปปึ๊บ แบบนี้เรียกว่าทึบแสงนะครับ ทึบแสง เปิดตา layer พวกนี้ ถ้าผมเลื่อน layer บนสุดออก layer สีแดง ก็จะเห็น layer ที่อยู่ล่างรองลงไปนะครับ เรื่องของ layer พิมพ์ การพิมพ์ตัวหนังสือลงไปใน layer เวลาที่เราคลิกตัว T แล้วเรามาคลิกที่ว่างหน้าจอ จะเกิด layer ขึ้นอัตโนมัติ คือ layer ตัว T ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไป คือ layer จะเกิดขึ้นได้ ก็เกิดจากการสร้างขึ้นของเรานะครับ ยกเว้น layer ตัว T หรือ layer ที่ใช้สำหรับพิมพ์เนี่ย ถ้าเราคลิกตัว T แล้วคลิกที่ว่างอย่างนี้ จะเกิด layer ขึ้นเองนะครับ นี่เกิด layer ขึ้นเองเห็นไหม ถ้าไม่พิมพ์ก็ escape ออกไป ถ้านอกจากตัวพิมพ์แล้วการที่จะมี layer อื่นๆก็เกิดจากเราสร้างขึ้นมานะครับ ผมจะทำ ผมจะเอา layer ที่เป็นรูป ม้าตัวนี้นะครับ เอา layer เป็นรูปม้า เอาไว้ในตัวหนังสือ เอา content ไว้ในตัวหนังสือ เราก็จะเอารูปม้าขึ้นบน ให้ไปที่คำสั่งตรงนี้ครับ Create Clipping Mask ครับ คลิกตรงนี้ก่อนตรงหัวมุมของ Layer Palette นี้นะครับ เห็นเมาส์ผมไหมครับ คลิกลงไปแล้วก็เลือก Create Clipping Mask เห็นไหมครับว่า layer ม้าจะเข้าไปบรรจุอยู่ในขอบเขตของตัวหนังสือ ถ้าเราเลื่อนเห็นไหม เราเลื่อนมันก็เลื่อนเฉพาะตัวนั้น หรือเราจะเลื่อน layer ตัวหนังสือก็ได้เลือกเฉพาะตัวหนังสือแล้วก็เลื่อนเฉพาะตัวหนังสือ นี่เลื่อนออกจากขอบเขตของรูปภาพที่เป็นม้าแล้วนะครับ เลื่อนออกไปก็จะเห็นตัวหนังสือสีแดงเหมือนเดิม ในกรณีที่เราต้องการให้มันเคลื่อนย้ายไปด้วยกัน เราต้องล็อกไว้ก่อนนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วเลือก layer อีกตัวที่เราต้องการให้ให้มันรวมกัน จากนั้นก็คลิกที่ link คลิก link layer คลิกอ่ามันก็จะเกิดลิงก์เกิดลูกโซ่ขึ้นมาข้างหลังสอง layer นี้ทำให้สอง layer นี้เวลาที่เราจะเคลื่อนย้าย หรือว่าเปลี่ยนขนาด มันก็จะ ทำงานพร้อมๆกัน ถ้าเคลื่อนย้ายมันก็ไปด้วยกัน ถ้าเปลี่ยนขนาดมันก็ เปลี่ยนด้วยกัน อย่างนี้ครับ ถ้าเราสามารถยกเลิกการ content ได้ เราไม่ต้องการให้รูปภาพบรรจุอยู่ในตัวหนังสือแล้ว เราก็มาที่เดิมครับ เลือกตัวบนตัวเดียวนะ แล้วก็ release clipping mask เห็นไหมครับ รูปตัวหนังสือกับ รูปม้าก็แยกออกเป็นอิสระของใครของมัน ตัวหนังสือไปไหนละ อ๋อ มันแยกแต่ว่ามันยังไปด้วยกันอยู่ เพราะว่าเราได้ล็อกมันไว้ เราก็ต้องปลดล็อกมันโดยคลิกที่ Link Layer ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ปลดล็อกแล้ว ทีนี้เราเลื่อนม้าออกก็จะเห็น layer ตัวหนังสือที่อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ กด Alternate ค้างไว้นะครับ ค้างไว้ แล้วเครื่องมืออยู่ในเครื่องมือที่เรียกว่า Move Tool ตรงนี้ กด Alternate ค้างไว้ คลิกเมาส์ดึงลากลงมา แบบนี้เป็นการคัดลอก layer นะครับ ก็จะได้ layer ใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ถ้าดึงหลายครั้งมันก็คัดลอกหลายครั้ง อันนี้เราดึงครั้งเดียวมันก็คัดลอกแค่ครั้งเดียว ทีนี้ผมจะใส่เอฟเฟกให้มันไปที่ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็เลือก Bevel Emboss ก็คือใส่สไตล์ให้มัน Layer Style นะครับ ปรับนิดนึงใหญ่ขึ้น แล้วก็โอเค ถ้าเราใส่ Layer Style ขึ้นให้มันปุ๊บตรงนี้จะเกิดคำว่า Effect แล้วก็ชื่อสไตล์นั้นๆ ก็คือ Bevel Emboss ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราสร้างสไตล์แบบนี้ให้กับ layer หลาย layer มันจะมีผลทำให้พื้นที่ตรงนี้ เต็มไปด้วย layer ทำให้เราทำงานไม่สะดวก ฉะนั้นเราสามารถซ่อนสไตล์ได้นะครับ โดยมาที่ข้างหลัง layer นั้นๆนะครับ คลิกตรงสามเหลี่ยมนี้ครับ สไตล์ก็จะถูกพับเก็บเข้าไปใน layer นั้นๆ ถ้าต้องการโชว์อีกครั้งก็คลิกซ้ำอีกครั้ง หรือถ้าเราต้องการแก้ไขสไตล์ตัวใดตัวหนึ่ง ในที่นี้มีมีสไตล์อันเดียวก็คือ Bevel Emboss เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเกิดกล่อง Layer Style ตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เราปรับแต่งได้ เสร็จแล้วก็โอเค ทีนี้ช่องบนนี้มีไว้เพื่ออะไรฮะ ช่องบนนี้มีไว้เพื่อค้นหาครับ ถ้าคายตรงเนี้ย มีคายค้นหาแบบชนิด ค้นหาแบบค้นหาชื่อ ค้นหา layer ที่เป็น effect layer ที่เป็นโหมด layer ที่เป็น attribute หรือ color อ่าทีนี้ถ้าค้นหาแบบแบบ name อ่า name แบบ name เราก็ต้องพิมพ์ชื่อ layer ลงไป สมมติ layer มันมีเป็นร้อยนะครับ เวลาเราทำงานไปอ่าสมมติถ้าผมต้องการค้นหา layer ที่ชื่อว่า เค บี เอส ผมก็พิมพ์ เค บี เอส enter layer ที่มีชื่อว่า เค บี เอส ในที่นี้มี สอง ตัวก็คือ เค บี เอส copy กับ เค บี เอส เฉยๆ มันก็จะโชว์นะครับ layer อื่นๆที่ไม่ไม่ใช่ชื่อ เค บี เอส ก็จะหายไป ก็ delete ที่ลงไปอ่าถ้า layer ค้นหา layer ที่ชื่อว่า layer หนึ่ง แล้วก็พิมพ์ layer หนึ่งลงไป พิมพ์เว้นวรรคให้ถูกนะครับ ถ้าเว้นวรรคไม่ถูกเนี่ย เราก็จะค้นหาไม่เจอเหมือนกันอ่าอย่างเช่นว่า หนึ่ง อยู่ชิดกับคำว่า layer อย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า no layer match to filter เอ่อ the filter งั้นเว้นวรรคให้ถูกด้วย ทีนี้เรากลับมาที่คาย สมมติว่าค้นหา layer ที่มีเอฟเฟกต์เราก็คลิกที่เอฟเฟกต์ดูนะครับ คลิกเห็นไหมว่ามี layer เดียวนะครับที่มีเอฟเฟกต์ ค้นหาโหมด มีไหม โหมดก็มีทุกตัว ก็คือโหมด normal นั่นเอง attribute คืออะไรฮะ attribute attribute ตรงนี้ขึ้นคำว่า visible อ่าก็หมายความว่า layer ที่เปิดตาทั้งหมดอ่าลองปิดตาไป สองตัวอ่าปกติ layer ที่ซ่อนมันก็จะยังโชว์อยู่นะครับ เราลองมาที่คายนี่เห็นไหม เราซ่อนไปสอง layer แต่ถ้าเราค้นหาด้วยคำว่า visible ตรงนี้เห็นไหมครับ layer ที่ซ่อนก็จะหายไป เฉพาะ layer ที่เปิดตามันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ Linked ลองคายสมมติว่าสองอันนี้ ลิงก์ค้นหาแบบ attribute linked เห็นไหมครับว่า layer ที่มีการลิงก์กันไว้อย่างเงี้ยเราก็ค้นหาได้ มันก็จะโชว์เฉพาะ layer ที่มีการลิงก์กันไว้คือสอง layer นี้ ทั้งที่เปิดตาและปิดตานะ layer ที่ล็อกมีไหมล็อก เห็นแวบๆ อันนี้ linked ไม่มีแล้วทีนี้ color color คืออะไรครับ มีไหม Color ตรงนี้ขึ้นคำว่า none นะครับ ขึ้นคำว่า none ก็หมายความว่า layer ที่ไม่มีสีกำหนดไว้ layer ที่มีสีกำหนดไว้เป็นยังไงครับสมมติว่าผมต้องการใส่สีให้ layer ตัวนี้นะครับ ผมคลิกขวา เลือก red ก็คือแดง ตรงนี้เป็น none อยู่ มันก็เลยหายไปนะฮะเราเลือกกลับมาที่คลายปกติก่อน เห็นไหมครับว่า layer นี้ตรงลูกดวงตาจะมีสีแดง ก็คือเราทำอย่างนี้เพื่อให้สังเกตได้ง่ายนะครับ สมมติว่าเรามี layer เป็นร้อยทีนี้มันมีบาง layer ที่เราต้องทำงานกับมันบ่อยๆ เราก็เลยต้องลงสีไว้เพื่อให้สังเกตง่ายเพื่อให้หาง่ายนะครับ ทีนี้มาตรงนี้ครับ สมมติว่า color ใช่ไหมค้นหา layer ที่ลงสี ตรงนี้เป็น none แต่ถ้าเราจะค้นหาคำว่า layer ที่มีสีแดง red เราก็คลิกลงไปเห็นไหมครับ เฉพาะ layer ที่มีสีแดงเท่านั้นที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ กลับมาที่เดิมคลาย เปิดตา Clipping Mask ใช้ประโยชน์อย่างไร ปลดล็อกก่อน สมมติว่าถ้าผมจะ ทำเงาให้กับตัวหนังสือตัวบนนี้ครับ ผมคัดลอกมาตัวหนึ่ง ก็ Ctrl J ก็ได้นะครับ Ctrl J แล้วก็ไปที่ Edit Flip Horizontal อ๋อไม่ใช่ Flip Vertical Flip Vertical ก็คือเอาด้านบนลงด้านล่างกับหัวตัวหนังสือครับ แบบนี้ แบบนี้ ทีนี้ผมจะทำเงาให้มันเลือนลางเฉพาะบางส่วนนะครับ ผมก็จะต้องใช้คำสั่งตัวนี้ครับ เดี๋ยว add layer mask คลิกลงไปเลยครับ ปุ่มที่สามนับจากซ้ายนะครับ พอคลิก add layer mask ก็จะเกิด mask ขึ้นมาแผ่นเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ตรง add layer mask เนี่ย ถ้าเราระบายสีดำลงไป มันก็จะทำให้โปร่งแสง การระบายสีดำอาจทำหัว พู่กันให้ใหญ่นิดนึง แล้วก็เลือกแบบฟุ้งเบลอมากที่สุดก็คือเลื่อนสไลด์ hardness มาด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วระบายลงไป ทีนี้ตรงที่โดนระบายสีดำนะครับ มันก็จะโปร่งแสงตรงไหนตรงไหนมีสีดำก็จะโปร่งแสง ถ้าเราต้องการคืนค่ากลับมาให้มันเป็นทึบแสงเหมือนเดิม เราก็จะระบายสีขาวกลับไป มันก็จะคืนค่ากลับมานะครับระบายสีดำถ้าระบายเต็มพื้นที่ก็คือหายหมดเลย ถ้าระบายสีขาวก็จะกลับมาหมดเลย ทีนี้ถ้าเราต้องการแค่ทำเงาลางๆนะครับ เราก็จะระบายสีดำลงส่วนด้านล่างตรงนี้ ส่วนด้านบนอีกนิดนึงเราก็ระบาย ระบายดำแบบไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ระบายบางๆ ก็ลด opacity ของหัวพู่กันลง แล้วก็ระบายลงไป เห็นไหมครับว่ามันก็บางแล้วนะครับ ต่อมาไอ้อ๋อ ไอ้ตัวนี้ตัวล่างกับตัวบนเนี่ยมันเป็น เป็นงานชิ้นเดียวกันแล้ว ก็คือมันเป็นเงาของกันและกัน งั้นเราต้องล็อกมันไว้ วิธีล็อกก็กด Shift เลือกทั้งสอง layer นะครับ แล้วก็คลิกลิงก์ ทีนี้พอเราใช้ Move Tool ย้ายไปไหนมันก็ไปด้วยกันแล้ว ปุ่มที่สี่นะครับ ก็คือปุ่ม Create a new Fill ก็คือการเติมสีหรือ Adjustment Layer ถ้าเราคลิกตรงนี้มันก็จะเกิด layer ใหม่ขึ้นมาใหม่ ก็คือ layer สำหรับเติมสีลงไปหรือ Adjust ก็คือการปรับแต่ง ลองคลิกลงไปนะครับ ที่ เราเลือก layer ม้าแล้วเราจะให้มันเกิด Create a new Fill บน layer ม้า เราก็เลือกแล้วก็คลิกลงไป ตอนนี้เลือกเป็นแบบ Solid Color Solid Color ก็หมายความว่าเป็นสีเดียวล้วนๆนะครับ เอาเป็นสีดำ สีเทา สีเทา แล้วก็โอเค เห็นไหมเกิดเกิดสีเทาขึ้นมา ไอตัว layer เนี่ยเป็นสีเทา แต่ว่าไอตัวมาร์กที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรา เราสามารถที่จะทำให้มันโปร่งแสงหรือทึบแสงก็ได้นะครับ อ่า ปกติ layer ก็เหมือนเราสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมา แล้วก็เป็น เป็นมาร์กอย่างนี้เป็นต้น สมมติเรามี layer เปล่าๆ คลิก New Layer แล้วก็เทสี แดงลงไป เสร็จแล้วเราคลิก อันปุ่มปุ่มที่สาม ก็คือ Add Layer Mask เหมือนกัน เห็นไหม เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ สามารถที่จะทำโปร่งแสงได้เหมือนกัน ก็คือระบายสีดำเข้าไป ก็จะโปร่งแสง ระบายมาก ก็จะเห็นมาก ระบาย opacity น้อยๆ ก็จะเห็นน้อยๆนะครับ ทีนี้ปิดตัวนี้ไปก่อน ลบทิ้งไปเลยนะครับ อ้าวกลับมาที่ คำสั่งเดิมตรงนี้เราใช้ Create a new Fill นะ ก็ fill ก็คือการเติมสีลงไป ทีนี้เราคลิกที่ตัวมาร์กของมันนะครับ เสร็จแล้วเราระบายสีดำลงไป พอระบายสีดำลงไปตรงไหนที่เป็นสีดำที่เราระบายลงไปมันก็จะโปร่งแสงนะครับ ถ้าเราระบายน้อยมันก็โปร่งแสงน้อย ทีนี้ถ้าเราเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาค่า opacity ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบายลงไป ตรงที่ระบายแล้วลงไปก็จะโปร่งแสง หรือถ้าเราต้องการคืนค่าตรงส่วนไหนนะครับ เราก็จะระบายสีขาวเข้าไป ก็ เปลี่ยน foreground เป็นสีขาว แล้วระบายลงไป ตรงนั้นก็จะทึบแสงเหมือนเดิม ทึบแสงกลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนเดิมของมันคืออะไรครับ เหมือนเดิมของมันก็คือสีเทา ซึ่งเราได้เลือกตั้งแต่ครั้งแรก นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวที่ใกล้ๆลูกตานี่ แต่ถ้าเราระบายที่ตัวที่ใกล้ๆลูกตา มันเป็นไง ก็คือระระบายลงบน layer ใช่ไหมฮะ ในที่นี้มันไม่ให้ระบายนะ ไม่ให้ระบาย เราต้องใช้คำสั่งตัวนี้เอาเอง ทีนี้ระบายปุ๊บ เออได้แล้ว นี่ปกติมันไม่ให้ระบาย คลิกลงไปปุ๊บ มันก็จะถาม layer นี้ต้องการที่จะ rasterize หรือไม่ rasterize ก็หมายความว่าการทำให้ภาพซึ่งไม่ใช่ JPEG ปกติกลายเป็นภาพปกติ ถ้าโอเคไปมันก็เป็นเป็นเหมือนเราใช้คำสั่งปุ่มที่สามก็คือ add layer mask เฉยๆ ก็สามารถที่จะระบายลงบน layer ได้ สมมติระบายระบายสีแดงลงไป อ่า ทีนี้ undo อ้าว แล้วถ้าระบายลงตรงมาร์กสีแดงนี่ล่ะเกิดอะไรขึ้นครับ ระบายสีแดงได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสี สีแดงหรือสีอื่นๆได้ ยกเว้นสีขาวกับสีดำหรือสีเทาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวมาร์กเนี่ย ตรงนี้ ถ้าระบายสีแดง สีแดงมีมีส่วนผสมของสีเทาเท่าไหร่ มันก็จะลงแค่นั้นนะครับ เห็นไหมกลายเป็นเทาแล้ว เทา เทาตัวนี้ก็หมายความว่าสัดส่วนที่มีในสีแดงที่เราเลือก สมมติถ้าเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีเทาก็จะเข้มขึ้นอีกใช่ไหมฮะ แต่มันไม่โชว์สีน้ำเงินนะ มันโชว์เฉพาะสีเทา มันบอกว่าสัดส่วนที่มีในสีน้ำเงินอ่ะ มีสัดส่วนของสีเทาที่อยู่ในสีน้ำเงินอ่ะมีมากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็ระบายลงไป ถ้ามีมากก็โปร่งแสงมาก ฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นได้แค่สองสีก็คือสีดำกับสีขาว ถ้าดำน้อยมันก็คือเทานั่นแหละครับ เราสามารถทำ fill layer ซ้อนได้ไหมได้อ่าทุบ เลือก gradient gradient เป็นสีแดง สีแดงกับ สีแดงกับสีขาว ปึ๊บอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆ layer ปกติ แต่มันเป็นยังยังอยู่ในโหมดของ adjustment อยู่ในโหมดของ fill อยู่ แล้วก็มาที่ normal ถ้าเลือก soft light ผลก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ไปตามโหมดของใครของมันเลยนะครับ ก็คือถ้าเลือกสกรีนมันก็สว่างไงฮะ ถ้าเลือก multiply มันก็มืด เห็นไหม ถ้าเลือก soft light สีก็จะสดใสแล้วก็จะเกิด มองเห็นเฉพาะช่วงที่เป็นสี ช่วงที่เป็นสีขาวก็ไม่มีอะไร ก็เหมือนกันครับ ไอตัวมาร์กของมันก็คือแผ่นสีขาวที่อยู่ด้านขวามือของมันเนี่ย พอเราคลิกปุ๊บ เราสามารถระบายได้สองสีคือขาวกับดำ ถ้าลงสีดำปุ๊บ ตรงไหน ตรงนั้นก็จะโปร่งแสงแบบนี้ edit undo ถ้าเราลงสีขาวอ่ะสมมุติว่าลงสีดำก่อน ลงสีขาวก็คือการคืนค่ากลับมาเหมือนเดิมนั่นเอง แต่เราจะเลือกโหมด normal ได้นะ นี่โหมด normal เสร็จแล้วเราคลิกที่แผ่นสี่เหลี่ยมด้านขวามือของมันก็คือ mask นั่นเอง เราระบายสีดำเข้าไปอ่าระบายอ่อนๆนะ อ่อนๆเห็นไหมอ่อนๆเฉพาะช่วงนี้ ก็จะโปร่งแสงเฉพาะช่วงนี้ ระบายสีขาว สีขาวก็จะคืนค่ากลับมาแบบนี้เป็นต้น โอเค ต่อมาปุ่ม Group Layer ปุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ่มที่ห้านับจากซ้ายมือนะครับ หมายความว่าถ้าเราต้องการรวม layer เฉพาะ บาง layer หรือทั้งหมด เราก็จะเลือก layer ที่เราต้องการรวมก่อนขั้นแรก ผมเลือก layer นี้หนึ่ง layer แล้วกด Shift ค้างไว้นะครับ เลือก layer บนสุด layer ที่อยู่บนสุดกับ layer ที่อยู่ระหว่างมันสองตัวเนี่ยก็ถูกเลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดแล้วเราต้องการกรุ๊ปแล้วก็ Control G Undo คลิกกรุ๊ปได้ไหม group group ไม่ได้ก็จะเกิดกรุ๊ปตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราต้องจัดยัดเข้าไปเองนะ ยัดยังไงฮะเขาจับ layer อื่นยัดเข้าไปอย่างนี้ ยัดเข้าไปในกรุ๊ปแบบนี้ ยกเลิกกรุ๊ป คลิกที่ถังขยะ คลิกถังขยะมันก็จะถามว่า ลบทั้งกรุ๊ปแล้วก็ส่วนที่อยู่ภายในหรือไม่ก็คือ Group and Content เราไม่ต้องการลบ layer ที่ Content อยู่ภายใน เราก็เลือก Only Group คลิก Group Only นะครับ คลิกลงไป ตัว Group นั้นก็จะหายส่วน layer ที่อยู่ภายในก็ไม่หายนะครับ ถ้าเราคลิกเลือกมาแค่นี้ Ctrl G นะครับ Ctrl G G ย่อมาจาก Group เสร็จแล้วเราสามารถที่จะเปิดดูหรือปิดพับเข้าไปได้ อันนี้จะมีประโยชน์เวลาที่เรามี layer เยอะๆนะครับ แล้วทีนี้ เวลาเราจะแก้ไขบาง layer มันทำยาก เราก็เลยต้องจัดรวมเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ จัดรวมเป็นหมวดหมู่โดยวิธีการทำกรุ๊ปนี่แหละ ก็คือจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เราสามารถที่จะตั้งชื่อกรุ๊ปได้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงตัวหนังสือตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ลงไป ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือตัวนี้ red แล้วแต่จะตั้งชื่อ ถ้าตั้งชื่อเสร็จแล้วกด enter เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะลบกรุ๊ปไปก่อน คลิกขวา มีไหม delete group ก็จะถามว่าลบส่วนที่อยู่ภายในหรือไม่ หรือเฉพาะ group เราก็ group only ลบ group ไป ปุ่มนี้ปุ่มนับจากขวามือนะครับ ปุ่มที่สอง เมาส์ไปชี้ดูถ้าไม่รู้ชื่อมัน มันก็จะขึ้นว่า create a new layer นะครับ พอเราคลิกหนึ่งครั้งก็จะเกิด layer ใหม่ขึ้นมา layer ใหม่ที่เกิดขึ้นมาจะเป็น layer เปล่าๆ ไม่มีอะไรนะครับ สมมติลงสีไปตรงนี้ layer เปล่าๆ ระบายสีเขียวเข้าไปตรงนี้ แล้วเราใช้ Move Tool ย้ายเห็นไหมครับว่ามันเป็นอิสระจาก layer อื่น มันก็เป็น layer ใหม่อีกตัวหนึ่ง ถ้าเราต้องการลบ layer ใดเราก็คลิกที่ถังขยะ ก็คือปุ่มสุดท้ายนั่นเอง Create new layer การสร้าง layer ใหม่เปล่าๆนี่นะครับ Create new layer เนี่ย ถ้าเราอยู่ที่ layer ใด เวลาเราคลิก Create new layer มันก็จะเกิด layer เปล่าๆขึ้นบน layer นั้นๆนะครับ สมมติผมเลือก layer background ผมคลิก Create new layer มันก็จะเกิด layer เปล่าขึ้นข้างบน layer background ตรงนี้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนปุ่มปุ่มสุดท้าย หรือปุ่มแรกที่นับจากขวามือเนี่ยก็คือปุ่มถังขยะ เราเลือก layer ที่ต้องการลบปุ๊บ แล้วก็คลิกถังขยะ มันก็จะถามว่าคุณแน่ใจนะว่าจะลบเราก็เยสไป เกี่ยวกับ layer ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นวิธีใช้ ปรับปรุงใช้ประยุกต์ใช้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะสามารถประยุกต์ใช้กับงานประเภทไหนอย่างไรบ้างต่างๆ นานาไปครับ เจอกันในวิดีโอวิดีโอม้วนหน้าครับสวัสดีครับ